สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูศัตรูอีกอย่างหนึ่งของชาวสวนอย่างเรานะคะ นั่นก็คือแมงวันทองนั่นเอง ดูว่าเรากำจัดแมงวันทองยังไงค่ะ นี่ค่ะ นี่ก็คือแมงวันทอง แมงวันทองนี่ถ้าเกิดแบบว่า เจาะลูกไหนโดนลูกไหนนี่ก็คือเน่าเลยนะคะ เป็นหนอนเลยค่ะ ใช้ไม่ได้เลย แต่เราทำแบบนี้ค่ะ เราใช้ยาฆ่าแมลงฆ่าแมงวันทองอะค่ะ ใส่เข้าไปในขวดแล้วก็ปาดอย่างเงี้ย ปาดให้มันเป็นรูอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ใส่ยาเข้าไป แมงวันทองมันก็จะมาตายอยู่ในนี้นะคะ เราทำแบบนี้เพื่อที่จะไม่ต้องฉีดลงไปที่ต้นหรือที่ลูกนะคะ ปลอดสารพิษแน่นอนค่ะ รับรองว่าถ้าน้อยหน่าลูกไหนสุกคาต้นนี่ก็คือกินได้เลยค่ะ ไม่มีหนอนแน่นอน ไม่ได้ทำทุกต้นนะคะ อย่างแถวหนึ่งเนี่ยมี10ต้นอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะแขวนเอาไว้ประมาณแถวละต้นก็พอค่ะ อย่างนี้ทำแบบนี้ค่ะ ปลอดภัยไร้สารพิษแน่นอนค่ะ ลูกไหนกินได้หมดเลย ไม่มียาฆ่าแมลงแน่นอนค่ะ วันนี้พอแค่นี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ